ที่เขื่อนจะมาสัมภาษณ์ตัวเอง รายได้ค่าใช้จ่าย การจ่ายภาษีต่างๆ ของพี่เขื่อนค่ะเขื่อนก็เลยจะลบออกนะครับ ลบ tax ออกเขื่อนได้อยู่ที่ประมาณล้านสองแสนสามหมื่นสองพันบาทเขื่อนมีแฟนยังจ้าเออโสดไหม ชอบผู้หญิงแบบไหน สเปคเป็นแบบไหนอ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับเขื่อนนะครับ ในช่อง ThaiAmericanDream วันนี้เขื่อนจะไม่ไปสัมภาษณ์คนไทยที่ไหนนะครับ วันนี้เขื่อนจะมาสัมภาษณ์ตัวเอง ตื่นเต้นเหมือนกันนะ พอโดนสัมภาษณ์เองเนี่ยเขื่อนอยากจะมาแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการแล้วกันสำหรับคนที่ติดตามเขื่อนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะประจวบเหมาะเลย ซึ่งเขื่อนได้ทำการ list คำถามของตัวเองเนาะเขื่อนถามไปว่าเอออยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขื่อนในในสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อนๆก็น่ารักมากเลยส่งกันมาเยอะเลย วันนี้เขื่อนก็เลยขอคัดกรองมาบางคำถามแล้วกัน เพราะว่าบางคำถามก็อาจจะต้องเซ็นเซอร์หน่อยหรือว่า <laughs> อาจจะไม่ตรง topic หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าเออเขื่อนอยากให้คลิปนี้มันเหมือนเป็นการที่ถามคำถามเกี่ยวกับตัวเขื่อน แล้วก็เกี่ยวกับอเมริกาไปด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกนะครับผม พี่เขื่อนอยู่อเมริกากี่ปีแล้วคะ เปิดมาคำถาม soft ๆอยู่ เออดีเหมือนกันดีเหมือนกันเขื่อนอยู่อเมริกามาได้ประมาณ เจ็ด ปีครึ่งเกือบจะ แปด ปีแล้วนะเออเขื่อนมาอยู่ตอนอายุ ยี่สิบ เป๊ะๆเลยผ่าน ยี่สิบ ได้ประมาณเดือน สอง เดือนเองเออแล้วพอเขื่อนมาอยู่นี่ แป๊บๆผ่านไปแป๊บเดียวนี่ก็ เจ็ดแปด ปีแล้วตอนนี้เขื่อนจะอายุ ยี่สิบแปด แล้วนะครับผมเวลาเร็วมากนะเออ What the time flies ไปอยู่อเมริกาได้ยังไงคะ จุดเริ่มต้นเขื่อนต้องย้อนความกลับไปว่า แม่ของเขื่อนเนี่ยมาอยู่อเมริกาก่อน ท่านก็ได้แต่งงานใหม่เนาะกับคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยชาวอเมริกานะครับ พอแต่งงานกันทั้งสองท่านก็เลยได้สปอนเซอร์ตัวเขื่อนกับน้องๆ โดยการทำเรื่อง Green Card หรือที่เรียกว่าใบเขียวนั่นเองนะครับ จริงๆเขื่อนไม่รู้รายละเอียดมากเนาะเพราะว่าแม่เป็นคนจัดการให้หมดจากทางนี้ แค่ตอนนั้นเขื่อนแค่ได้ ก็ได้เอกสารเนาะว่าเออเราได้ green card แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้ได้วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เลยบินมาที่นี่แล้วตอนนั้นเราไม่ได้เจอแม่มาค่อนข้างนานเหมือนกันเนาะหกเจ็ดปีแล้วเหมือนกัน เราก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ย้ายมานะครับผมพูดเกี่ยวกับ green card นิดนึงแล้วกันเขื่อนอยู่ด้วย green card เนี่ยมาประมาณ เจ็ด ปีนะครับแล้วเขื่อนก็ตอนนี้เขื่อนก็ไปสอบ citizen ตอนนี้เขื่อนเป็น citizen แล้วนะเป็นพลเมืองของอเมริกานะครับถึงเขื่อนจะ ถือสองสัญชาติก็ตามแต่เขื่อนมี ยู เอส passport แล้วก็อยู่ตามถูกกฎหมายแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้ว green card เนี่ยก็มันไม่ได้แย่นะ คือ green card เนี่ยก็คือเราทำงานหรือเรียนหรือทำอะไรอยู่ได้ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราแค่จะออกนอกประเทศไม่ได้เกิน หก เดือน เพราะว่าเขาอยากจะดูว่าเราอ่ะอยากจะอยู่ในประเทศจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราแค่แบบเอา green card ไปอย่างนั้น แล้วก็กลับไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง green card เนี่ยจริง ๆ แล้ว ห้า ปีนะ ถึงไปสอบเป็น citizen ได้ แต่ว่าเขื่อนใช้เวลา เจ็ด ปี เพราะว่าตอนนั้นติดโควิด เรื่องก็เลยล่าช้ามานิดนึง anyways เขื่อนก็ได้เป็น ยู เอส citizen แล้วนะครับ ชอบรัฐไหนมากที่สุดคะอ๋อพูดคะด้วยน่ารักจัง โอ้จริงๆนี่เขื่อนไปเที่ยวมาหลายรัฐมากนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรัฐสำคัญสำคัญแบบนิวยอร์ก บอสตัน ชิคาโก ฟลอริดา เซาท์แคโรไลนา นอร์ทแคโรไลนา เวอร์จิเนีย หรือไปฝั่ง West ก็ตามเขื่อนไป แอล เอ มาแล้วนะเขื่อนไปซานฟรานมาแล้วเขื่อนไปอาริโซนามาแล้วเขื่อนไปลาสเวกัสมาแล้ว ซึ่งถ้าพูดตามตรงก็คือยังไม่มีรัฐไหนที่ทำให้เขื่อนรู้สึกว่าเขื่อนอยากย้ายไปอยู่เท่าวอชิงตันดีซีหรือรัฐที่เขื่อนอยู่นะครับ จริงๆเขื่อนอยู่รัฐแมริแลนด์นะครับผมซึ่งเป็นรัฐที่ติดกับ ดี ซี แล้วก็เวอร์จิเนีย ดี ซี เนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่รัฐ แต่ ดี ซี มันเป็นเขตปกครองของ government นะครับ ซึ่งประธานาธิบดีก็จะไปอยู่นั่น White House ทำเนียบขาวอะไรก็จะอยู่ตรงนั้น ซึ่งจริงๆ เขาเอารัฐของแมริแลนด์กับเวอร์จิเนียเนี่ยไปสอดแทรกเพื่อไปทำรัฐ ดี ซี นั่นเอง เมืองเนี้ย Rockville Maryland เนี่ยก็คืออยู่ห่างจาก ตัวเมือง ดี ซี แค่ครึ่งชั่วโมงเอง ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอ่ะเราจะพูดว่าเป็นกรุงเทพกับนนทบุรีก็ได้นะครับ คุณปรับตัวยังไง กับชีวิตในอเมริกาหรอ พูดว่าการปรับตัวเนี่ยค่อนข้างยากเนาะ อย่างที่รู้กันเขื่อนเพิ่งย้ายมาตอนอายุยี่สิบเนาะเขื่อนเป็นเด็กไทยโตที่ไทย เราไม่รู้จักคำว่าเมืองนอกเลย เราไม่รู้จักคำว่าอเมริกาเลย อเมริกามันคืออะไรวะ คือมันเป็นอะไรที่แบบมันว้าวไปเองอะวันนั้นอะเขื่อนเพิ่งมาถึงสนามบินจำได้เลยมีน้อง อ่ามีน้องเดินทางมาด้วยน้องสาวนะครับ แล้วเราเราเข้าไปโหตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่แบบโอ้ยนี่เหรออเมริกา เราได้เจอแม่อะเจอแม่ก็ดีใจมากๆแล้วเพราะไม่ได้เจอท่านหลายปีอย่างที่บอกไปต้นคลิปพอเจอแม่เสร็จเราก็แบบเราก็ยกมือไหว้แบบพ่อเลี้ยงแล้วก็ญาติญาติคุณยายซึ่งเป็นแม่ของพ่อเลี้ยงแล้วก็แบบพี่น้องของพ่อเลี้ยงอะเรายกมือไหว้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบ เฮ้ย <laughs> อะไรวะ แต่ว่าเขาเขาก็น่ารักนะเขาเขาก็เข้ามากอดเนาะก็สไตล์อเมริกันเนาะเขาก็มากอดแล้วก็มาหอมบอกโอ้ nice to meet you แบบว่าเออ we are so happy you here เราดีใจมากที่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 เธอมาที่นี่สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็แบบโหตอนนั้นเราก็เลยแบบอ๋อ คือเราไม่ควรจะไหว้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่หลังจากนั้นเราก็ค่อยปรับปรับตัวมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออเรื่อง culture shock อะสำคัญมากแบบที่นี่เขาใส่รองเท้าในบ้านนะ <laughs> ในรองเท้าในบ้านเออเกิดจะเดินเข้าบ้านปุ๊บก็บอกว่าไอ้ต้องถอดรองเท้าปะเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเข้ามันได้เลยอะไรเงี้ยการปรับตัวที่นี่ค่อนข้างยาก แต่ว่า ไม่ใช่ว่าปรับไม่ได้ ถ้าเราอยู่ ไปเรื่อยๆ เราก็จะปรับได้ตามเวลาแล้วก็ตามกลไกของมันเอง ว่างั้นเถอะครับผมโอ้ มีวิธีฝึกภาษาอังกฤษยังไงคะเขื่อนอะค่อนข้างมีความรู้ความอ่านเรื่องของ grammar เนาะหรือ tense อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบของการเขียนกับการอ่านมากกว่า พอเขื่อนต้องมาใช้จริงเนี่ยเออมันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างยาก เพราะว่าอเมริกามันมีหลาย accent เขื่อนก็เลยใช้วิธีฝึกโดยที่ว่าพอไปเจอคนก็คือพูดหนึ่งคือความกล้า เราต้องมีความกล้าก่อนเลย พูดไว้ก่อนหรือว่าอ่ะเราไม่ต้องเริ่มพูดแต่ถ้าเขามาพูดกับเราเราอย่า shy away ไม่ต้องใช้ศัพท์ใหม่หรือไม่ต้องใช้ศัพท์แฟนซีนะครับเขื่อนใช้วิธีฝึกโดยที่ว่าเขื่อนจะมีเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาตินะเขื่อนจะไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยเท่าไหร่เพราะว่าเขื่อนอยากฝึกภาษานะครับผมแต่เรื่องเพื่อนชาวต่างชาติอะตอนแรกๆเขื่อนก็ไม่ได้มีเพื่อนที่แบบเป็นคนอเมริกันแท้ๆที่เกิดที่นี่นะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขื่อนเขื่อนเรียนภาษาช่วงนั้นเขื่อนเรียนภาษา แล้วก็เขื่อนได้ได้เจอเพื่อนที่มาจากต่างประเทศเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ประเทศไทย เราก็เลยต้องเราก็เลยต้องสื่อสารกับเขาด้วยภาษาอังกฤษ แล้วคือมันดีอย่างตรงที่ว่าภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ค่อยแข็งเหมือนกันเออเขาก็ฝึกฝนเหมือนเรา เราก็เลยเออมันเป็นอะไรที่เรา comfortable มันเป็นอะไรที่เราสบายใจในการคุยด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราคุยคุยมันเหมือนคุยโต้ตอบได้เหมือนเราเข้าใจกันอะไรเนี่ยครับพอเราเก่งขึ้นแล้วเนาะเออพอเราได้ไปเรียน major หลักหรือเป็น university มีคนอเมริกาด้วยมีคนอะไรเงี้ยเออห้องเรียนหลักเราก็กล้าพูดมากขึ้นอืมแล้วก็ again, don't shy away, don't be shy, be confident, um, just talk, just speak, they understanding for sure. ทุกคนเข้าใจแล้วก็พูดเยอะๆ อย่าไปกลัวครับ ฝึกพูดศัพท์ใหม่ๆ เรียนรู้ You can do it. คำถามนี้เขียนว่าเขียนแค่ฮิวสตันนะครับเขื่อนขอเดาว่าเป็นหมาของเขื่อนนะที่ชื่อว่าฮิวสตันนะครับเขื่อนมีหมาหนึ่งตัวนะครับ ชื่อฮิวสตันเขื่อนซื้อมาตอนอายุ สาม เดือน ตอนนี้นางเพิ่งอายุ สาม ขวบไปประมาณ week ที่แล้วนะครับซึ่งน่ารักมากฮิวสตันเป็นเป็นหมาที่มาเติมเต็มชีวิตเขื่อนที่อเมริกานะ เพราะว่าบางทีเรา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 อยู่คนเดียวเนาะพูดตรงว่าบางทีก็เหงาเออพอมีฮิวสตันมันก็เหมือนมามาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็ช่วยให้จิตใจเราร่าเริงเนาะเพราะใครจะไม่รักหมาถูกไหมชื่อฮิวสตันได้มาจากเพลงคันทรีนะครับที่เขื่อนชอบชื่อชื่อว่า Houston We Got a Problem ของ Luke Combs ลองไปฟังดู งานรายได้ค่าใช้จ่าย การจ่ายภาษีต่างๆของพี่เขื่อนค่ะ งานนะครับเขื่อนเป็น estimator นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยยังไม่รู้ว่าเขื่อนทำงานอะไรนะเขื่อนแนะนำให้ไปดูคลิปแรกของเขื่อนนะครับผมในการ ThaiAmericanDream เขื่อนได้พาไปดูไซต์งาน แล้วก็พาไปดูการทำงานของเขื่อน แล้วก็บอกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทำงานที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะอืมลองไปดูนะ อืมซึ่งเอาเริ่มต้นก่อนดีกว่าเขื่อนทำงานที่เป็น estimator ที่บริษัทเนี้ยมาประมาณ สี่ ปีละ ซึ่งปีแรกเขื่อนได้อยู่ประมาณที่ สิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับ จริงๆก็เพิ่งเริ่มงานเข้าไปเป็นผู้ช่วยเนาะ มันจะเป็นการ learning process มากกว่า เขาจะเป็นการสอนงาน แล้วเราก็เหมือนกับไปเรียนรู้ไปด้วย ตอนนั้นเขาจ่ายค่า tuition หรือว่าค่าเทอมให้เขื่อนด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนั้นเขื่อนก็เรียนอยู่ด้วย แล้วเขื่อนก็สอบถามตอนที่สัมภาษณ์กันเนี่ย เขื่อนบอกว่าเออเขื่อนอยากให้เขาช่วยจ่ายให้ด้วยอะไรเงี้ย เขื่อนก็เลยโอเค เออเขาก็เลยโอเค แล้วเขื่อนก็โอเค เราก็เลยได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ขึ้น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 มาเรื่อยๆ จนมาปีที่ สี่ ตอนต้นปีเขื่อนเพิ่งได้ raise มานะครับ หรือการเพิ่มเงินเดือนนะ ตอนนี้เงินเดือนเขื่อนอยู่ที่ สี่สิบส สองจุดห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะครับ จาก สิบเจ็ด นะ ตอนนี้เป็น สี่สิบสองจุดห้า สี่สิบ ชั่วโมงเนาะต่ออาทิตย์ มันได้พันหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับต่ออาทิตย์ มันแล้วคูณ ห้าสิบสอง weeks เนาะเพื่อที่จะว่าเป็นปีมาเขื่อนได้ประมาณ แปดสิบแปด พันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ แต่ทีนี้อันนี้คือเป็นเงินที่เขาเรียก annual income ซึ่งยังไม่ได้หักภาษี ซึ่งน้องคนนี้น่ารักมากเลยเพราะเขาถามมาด้วยว่าการจ่ายภาษีเป็นยังไงครับ ก็ภาษีจะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะ ก็คือ federal tax tax ของประเทศของ government นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หักจากเงินที่เราได้รายได้เนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์มากไปกว่านั้นนะครับ มันก็จะมีแบบ state tax ขึ้นอยู่ใน state ของ Maryland นะครับผม ก็ของ Maryland ตอนนี้อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์รวมกันแล้วง่ายๆเลยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขื่อนจะต้องโดนหักมาจาก แปดหมื่นเก้าพัน เขื่อนก็เลยจะลบออกนะครับ ลบ tax ออก อันนี้คือรายได้หลังหักภาษีอยู่ที่ หกสิบสอง ตีกลมๆเป็น หกสิบ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อปี อ่ะ หกหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หลังหักภาษีแล้วเขื่อนได้อยู่ที่ประมาณสองล้านสองแสนสามหมื่นสองพัน บาท ตีเป็นเรื่องกลมก็สองล้านสอง สองล้านสาม What are the similarities and differences between the U S A and Thailand in relation to everyday aspects and work-life balance? โอ้โห คำถามนี้ยาก เขื่อนไม่กล้าฟันธงว่าจริง ๆ แล้วมันเหมือนหรือมันต่างยังไงจากที่ไทยเนาะในการทำงานของสหรัฐอเมริกา เพราะว่าเขื่อนไม่เคยทำงานที่เมืองไทย เขื่อนย้ายมาตอนที่เขื่อนยังเรียนอยู่เนาะ ในอเมริกาเนี่ยทุกอย่างค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะ เขาจะ honest มากๆเลยว่าถ้าเราผิดตรงไหนเขาจะพูดกันตรงๆ หรือว่าถ้าเราไม่รู้เราก็จะถามตรงๆ เขื่อนได้เรียนรู้มาว่าสมมติมีงานงานหนึ่งเนี่ยเขาจะโยนมาให้เราเลย แล้วเราให้เราไปรับผิดชอบงานเอง ข้อดีก็คือเราได้กำหนดเวลาของเราเอง เออว่าเอ้ยเราควรจะทำอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยไม่มีคนมาจ้ำจี้จ้ำไชส่วนข้อเสียเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประมาณว่าเฮ้ยถ้าเรา lack of responsibilities เราอาจจะทำงานไม่ทันหรือทำงานไม่เสร็จ on time บางทีเราก็ต้องระวังตรงนี้ เพราะว่าบางทีเรา มันเหมือนเราต้องรับผิดชอบตัวเองเนาะสำหรับเขื่อนเนี่ยเขื่อนค่อนข้างที่จะแบบโชว์ว่าเขื่อนเอาใจใส่เนาะแบบว่าสมมติเขาให้งานมาเขื่อนก็จะไปถามคำถามกับเจ้านายนะซึ่งมันก็จะเป็นการ work ใน relationship ของเรากับบอสด้วยว่าเราเออสามารถทำงานเขาได้เรามี team work นะ แล้วก็เรามีการใฝ่รู้นะเออเขาจะเขาจะมองเราในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเอออย่างเรื่อง work life balance นี่ก็สำคัญนี่เป็นประโยคสุดท้ายของของคำถามเลย ในอเมริกานี่จะให้จะ respect เรื่องนี้กันมากเออถ้าสมมตินอกเวลางานปุ๊บ ถ้าตอนพักเบรกเราไปพักเบรกได้เต็มที่ หรือว่านอกเวลางานที่เราจะต้องอยู่กับครอบครัว หรือว่าเราต้องใช้ชีวิตความเป็นส่วนตัวเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกับเราทำไมถึงชื่อช่องว่า ThaiAmericanDream พูดถึงช่องเราด้วย ThaiAmericanDream ขอบคุณมากเลยนะครับ คือ ThaiAmericanDream เขื่อนคิดว่า ThaiAmericanDream เป็นอะไรที่ represent ตัวเองมากที่สุดละเออคือตั้งแต่ก่อนเริ่มทำ YouTube เราก็ชอบคำนี้มานานแล้วนะเออถ้าใครได้ติดตามเนี่ยเขื่อนก็จะเขียนตรง bio ใน ไอ จี ว่า ordinary Thai fella living the American dream ซึ่งก็แปลตรงตัวว่า คือคนไทยธรรมดาธรรมดาที่มาตามหาความฝันในอเมริกานะครับผม เราชอบพอเราได้ฟังคำว่า American Dream มันทำให้เรามีพลัง มันทำให้เราอยากไขว่คว้าหาโอกาส เรามาเนี่ยเรามีเป้าหมาย ถ้าเรามีเป้าหมาย ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ นั่นคือ idealism ของของคำว่า American Dream มันดูกลมกล่อม แล้วมันก็ดูเข้ากันมากๆ แล้วพอเขื่อนมาทำช่อง YouTube เนี่ย มันกลายเป็นว่ามันไม่ได้แค่ represent ตัวเขื่อนเอง มัน represent เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยเหมือนกันที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขาอาจจะทำงานในสายคนละสายอาชีพ แต่เขาก็เป็นคนไทยที่ตามหา American Dream คล้ายๆกับเขื่อน แล้วเขื่อนก็รู้สึกว่าเขื่อนภูมิใจนะกับคำว่า ThaiAmericanDream เพราะว่าเออมันดูแปลกใหม่แล้วมันก็ดูไม่เหมือนใครดี คิดว่าทัศนคติในการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ต่างจากตอนอยู่ไทยยังไงบ้างนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขื่อนคิดว่าเขื่อนเปลี่ยนไปแน่นอนจากตอนที่อยู่ไทย ก็ต้องเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเขื่อนเป็นเด็กไทยเนาะเออเราเติบโตในครอบครัวที่เป็นไทยจีนเออซึ่งทุกอย่างก็จะค่อนข้าง strict ไปหมดเลย พอย้ายมาอยู่ที่เนี่ยมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะมันอยู่คนละโลกอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นด้วย environment ต่างๆ ที่เราตอนเราอยู่ไทยเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้เรื่องข่าวสารทางโลกข่าวสารอเมริกา เราเป็นคนไทยธรรมดาเราไม่ได้อยากย้ายมาอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยแล้วพอเราย้ายมาอยู่ที่นี่ปุ๊บมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดมาตลอดมา ยี่สิบ ปีที่ไทยมันมันไม่ใช่นี่หว่า เป็นความคิดที่เราอยู่แค่ในกรอบ พอย้ายมาอยู่อเมริกา มันมีอีกหลายมุมที่เราสามารถมองไปได้อ่ะยกตัวอย่าง เช่น เรื่องเชื้อชาติ ศาสนา เรื่องเพศ แม้แต่เรื่องสเปคสาวเขื่อนรู้สึกว่าพอเขื่อนย้ายมาอยู่ที่นี่เขื่อนรู้สึกเขื่อนมีความคิดที่โตขึ้นเร็วมากๆเขื่อนก็เริ่มเปิดใจ เปิดใจโดยที่เราไม่รู้ตัวอเมริกาหรือว่า culture หรือว่า environment ที่เนี่ยมันทำให้เราเป็นอย่างนี้เอง เพราะที่นี่มัน freedom of speech อยู่แล้ว freedom of thought คือทุกอย่างเราสามารถคิดเราสามารถพูดแล้วเราสามารถลงมือทำได้ นั่นแหละเขื่อนคิดว่า attitude เขื่อนเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแล้วก็เปลี่ยนไปเร็วมากๆด้วย มีข่าวมาเยอะมากเลยเออว่าเออเขื่อนมีแฟนยังจ้าเออโสดไหม ชอบผู้หญิงแบบไหน สเปคเป็นแบบไหน อย่างแรกเลยคือเขื่อนโสดนะไม่มีแฟนนะครับ ชอบสเปคแบบไหนอย่างที่บอกไปนะ ตอนนี้ไม่มีสเปคตายตัวเลย คือเราอยู่ถึงจุดที่เราจะอายุยี่สิบแปด แล้วด้วยแหละเราไม่ได้มองถึงเรื่องสเปค หรือว่าเรื่องหน้าตาเป็นส่วนใหญ่แล้วเออเราดูแค่ว่าอ่ะหน้าตาก็อ่ะก็ระดับหนึ่งแต่ว่าความคิดความอ่านความเข้าใจกันมากกว่า ตอนนี้คืออยากให้แฟนคนนี้เป็นคนที่เหมือนเราเติบโตไปด้วยกันเนาะเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแทนที่จะ argue กันแทนที่จะเถียงกันเหมือนตอนเราเด็กๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออก็เลยยังไม่เจอคนนั้นนะคะก็เลยยังหาหาอยู่ อืมเอาโอเคครับผมวันนี้เขื่อนขอปิดคลิปไปแค่นี้แหละเขื่อนฝากเหมือนเดิมนะเออกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกันด้วย ThaiAmericanDream นะครับแล้วก็ ไอ จี นะครับพร้อม plus D ไอ จี ส่วนตัวคือกำลังจะเปิด TikTok แล้วนะเออ add เข้าไปด้วย TikTok ชื่อว่า ThaiAmericanDream เหมือนกันนะครับผมสามช่องทางของ ThaiAmericanDream ที่ติดตามกันได้นะ อยู่ที่ใครจะชอบแบบไหนคือ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับผม ส่วน ไอ จี ส่วนตัว ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้นะ ลองไปลองไปดูได้ใน ไอ จี ครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าหวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วยอ